อำเภอเกาะสมุยประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน วิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุมกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังพบผู้เสียชีวิต สามสิบสาม ราย ที่ห้องประชุมศูนย์กู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุย ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย ได้จัดประชุมพัฒนาศักยภาพแกนนำอำเภอเสี่ยงสูงรุ่นที่ สาม และวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ โดยมีนายนวโรจน์วุฒิพรามศรีชาย ปลัดอำเภอเกาะสมุย ร้อยตำรวจเอกโสพลมากสุวรรณ รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรบ่อผุด ร้อยตำรวจเอกจรัสพัฒทอง รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะสมุย ว่าที่ร้อยตรีเสรีศรีรัตน์ พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชยันมคพิทักษ์ พนักงานนโยบายและแผนงาน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสง่าพงษ์ฉบับนภาผู้นำชุมชนตำบลมะเร็ด
เราทำงานด้านนี้แต่เรายังไม่สวมหมวกกันน็อก
และผู้เข้าร่วมประชุมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมยี่สิบคน
เรายังไม่คาดเข็มขัดนิรภัยในการที่เราไม่สวม
เพื่อวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเชิงลึก ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย โดยเฉพาะบริเวณโค้งบ้านหินทรายถนนกรมหลวงหมายเลข สี่หนึ่งหกเก้า และพื้นที่อื่นๆ หลังพบผู้เสียชีวิตช่วงมกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบผู้เสียชีวิต สามสิบสาม ราย
ครับผมวันนี้เรามาเพิ่ม ศักยภาพนะครับแกนนำของระดับอำเภอนะครับเพื่อที่จะได้ มีทิศทางเดียวกันในการ มีมีแนวคิดวิธีการคิดและก็การป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ของเกาะสมุยครับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมวันนี้คือในเมื่อ แกนนำเนี่ยมีแนวคิดทิศทางที่ไปสอดคล้องกันนะครับเราจะไปวางแผนในการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนครับซึ่งเราจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่ม เด็กและเยาวชนนะครับซึ่งที่ใช้รถจักรยานยนต์นะครับถ้าเราลด กลุ่มเป้าหมายนี้ได้นะครับเราเราเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตของเราก็จะลดลงครับ
ก็วันนี้ได้มีการนำเอาองค์ความรู้ใหม่ค่ะในการที่จะเพิ่มในเรื่องของทักษะคิดการเอาชีวิตรอดบนท้องถนนค่ะมาให้กับเด็กๆและเยาวชนซึ่งเป็น เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งค่ะที่เป็นเครื่องมือที่กรมควบคุมโรคร่วมกับทางปภ.จังหวัดนะคะได้นำมากับทีมวิทยากรครูกอค่ะเพื่อที่จะให้เด็กๆสามารถที่จะมีทักษะในการคิดและตัดตัดสินใจในการใช้รถใช้ถนนที่ถูกต้องซึ่งหลักแรกที่เราต้องการที่จะนำมาก็คือนำมาให้กับภาคีเครือข่ายความปลอดภัยทางถนนของอำเภอเกาะสมุยนะคะได้มีการปรับทักษะคิดตัวนี้เพื่อที่จะไปใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะมาดูแลในกลุ่มเด็กเยาวชนและก็กลุ่มประชาชนในพื้นที่ค่ะ